วันนี้ค่ะเจ้าโทนี่จะต้องออกไปทำงานกับแฟนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า วันนี้ลูกชายจะช่วยแฟนนะคะ ขนของออกจากห้องเก็บของนะคะ ที่บีเคยพาเพื่อนๆไปดูเนาะ เพราะว่าเขาบอกเอ่อ ก็จะต้องแบบทยอยนะคะ เก็บของออกจากห้องให้หมดนะคะ เพราะว่าเขาขายได้แล้วนะคะ ทีนี้ เอ่อ อากาศข้างนอกวันนี้นะคะ หิมะตกนะ ค่อนข้างที่จะหนาว บีก็จะเตรียมเสื้อให้เจ้าโทนี่นะคะ ปกติแล้วโทนี่เขาจะอยู่กับบีนี่แหละ แต่ว่าลูกชายอ่ะมีหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง เป็นหมาตัวใหญ่มากนะ ชื่อเจ้าพอลลี่นะคะ ทีนี้พอลลี่อ่ะเป็นหมาตัวใหญ่แต่ขี้กลัว แล้วก็โทนี่กับพอลลี่เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าโทนี่เป็นหมาตัวเล็กแล้วก็ขี้อิจฉานะคะ ชอบไปกัดพอลลี่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาไว้กับบีทั้งสองตัวใช่ไหม เจ้าตัวเล็กนี่ก็จะขี้อิจฉาเจ้าตัวใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะชอบไปกัดเขา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวใหญ่อ่ะเขาจะแรงเยอะกว่า ถ้าเกิดว่าเขากัดตอบหรือว่า เอ่อ เขาเครียดใช่ไหม แล้วเขาแบบกัดกันนะคะ โทนี่ตายแน่ๆนะคะ แฟนก็เลยเอาเจ้าพอลลี่ไว้กับบีค่ะ แล้วก็เอาเจ้าโทนี่ไปทำงานด้วยนะคะ บีก็เลย จะเตรียมนะคะ ชุดไปให้เขา ถามว่าทำไมบีไม่ไปทำงานด้วยนะคะ เวลาแฟนทำงานนะคะ แกแบบเป็นคนที่แบบ ทำงานเร็วแล้วก็แบบ มีแผนในหัวใช่ไหม ทีนี้พอเราไปเราไปไปเกะกะเขานะคะ <laughs> สู้ให้เขาไปทำงานสองคนแล้วเราก็อยู่บ้านนะคะ ทำกับข้าวรอดีกว่านะคะ วันนี้แฟนก็สั่งออเดอร์ไว้ ถามว่าฉันต้องทำกับข้าวให้พวกเธอกินไหม แกก็เลยบอกว่าทำผัดกะเพราไข่ดาวแล้วกันทำแบบง่ายๆนะคะ ก็ตอนนี้กำลังรอลูกชายนะคะ มา มาโทนี่ come here come here ปัว come here จะใส่แบบนี้ <laughs> ที่แรกว่าจะใส่สีเหลืองให้เขา come here <laughs> ไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ปกติเขาจะอยู่กับบีตลอดไง เดี๋ยวใส่ให้เขาก่อนเพราะว่า หืมเดี๋ยว ฮับ จ้ะ Warte. <laughs> Stehst, Toni. <laughs> โอเค อ่ะ ลีกลีกลีก มีสีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าสีเหลืองอ่ะมันไม่ค่อยดีค่ะ มันเอ่อตัวตัวแปะมันไม่ค่อยดี สีดำนี่ ตัวแปะ ดีกว่า แต่ว่าสีเหลืองมันจะมองเห็นชัดไง <laughs> วันนี้โทนี่ต้องไปทำงานอยู่ อันนี้อุ่นมากเลยเนาะ อืมวันนี้อากาศหนาวนะลูก <laughs> แหม พอใส่เสื้อแล้วก็หล่อนะเธออ่ะ หืม ใส่เสื้อแล้วก็หล่อมากเลยนะคะ <laughs> พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บขยะ เดี๋ยวบีจะต้องเข็นนะคะ ขยะเอาไปไว้ที่ ข้างถนนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ อากาศเย็นมาก <laughs> แฟนบีกำลังรอลูกชายนะคะ สตาร์ทรถไว้ ลบสององศา นี่แหละเพื่อนๆ <laughs> แฟนบีบอกว่าวันนี้ถ้าหิมะตกเยอะๆใช่ไหม บีก็สามารถที่จะเอ่อ ปั้นตุ๊กตาหิมะได้นะคะ แฟนบอกนะ ปิ้ว โทนี่เธอรู้ตัวไหมว่าเธอจะได้ออกไปข้างนอก เรามาดู อาหารนกกันนะคะ นี่นกเขายังไม่ค่อยรู้ไงเพื่อนๆ แต่ก็มาจิกแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เป็นเอ่อ เป็น เป็นแบบอัด อัดเป็นก้อนๆนะคะ เราก็ซื้อมาหลายลูก โอ้ลูกชายบี <laughs> ปิ้ว คือ ชีวิตของคนเลี้ยงหมานะคะเพื่อนๆ จะ ค่ะ นั่งได้นอนได้นะคะ แต่ต้องระวังนะ <laughs> ระวังขี้หมานะคะ <laughs> เพื่อนๆคะ มีข่าวจะมาแจ้งนะคะ วันนี้ที่บอกว่า เอ่อ แฟนกับลูกชายจะไปทำงานนะคะ เอ่อ ระหว่างทางที่ลูกชายขับรถมาหาพวกเรานะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ กับรถใหญ่นะคะ ถ้าบ้าน ถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่ารถพ่วงเนาะ รถพ่วงนะคะ แต่บีก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แฟนของบีกำลังเดินทางไปหาลูกชายนะคะ แฟนบีบอกนะ วันนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางไปทำงานนะคะ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ เอ่อ รถใหญ่นะคะ คนขับนี่เป็นของประเทศ เอ่อ รัสเซียนะคะ บีไม่รู้ว่ากฎหมายที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ คือลูกชายอ่ะเขาจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย คราวที่แล้วนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุกับ เอ่อ คนประเทศอื่นนะคะ แล้วทีนี้เรื่องค่าเสียหายนะคะ ก็เก็บเอากับเขาไม่ได้ ครั้งนี้ก็เกิดกับประเทศรัสเซียนะคะ คนขับนะ เป็นคนประเทศรัสเซียค่ะ แล้วทีนี้แฟนบีก็ ยังไม่รู้แหละว่ารถนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้กลับมานะคะ บีก็จะมา พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะอีกรอบนึงนะคะ มาค่ะ ทานชาร้อนๆกับอากาศหนาวๆนะคะ เดี๋ยวบีจะชวนเพื่อนๆมาทำตุ๊กตาหิมะค่ะ อยู่บ้านเฉยๆเนาะ ก็ต้องหาอะไรทำนะคะ ออกกำลังกาย แล้วก็เล่นกันกับเจ้าโทนี่ด้วย คอมซูเมียปัว คอมเฮีย <laughs> คอมเฮีย ลัส ลัสบัน <laughs> เรานะคะอุตส่าห์กวาดหิมะนะคะ เรียบร้อยนะ แล้วก็เอาหิมะนะคะไปกองไว้ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ ก็กะว่าจะปั้นเป็นแบบสโนว์นะ <laughs> แต่ว่าหิมะมันไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะเพื่อนๆ อุตส่าห์นะคะ กวาดหิมะมาไว้ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ กะว่าจะทำสโนว์แมน <laughs> แต่ว่าหิมะมันไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะ เนี่ยมันเป็นร่วนๆแบบนี้เลย ไม่รู้ว่า ไม่เหมือนคราวที่แล้วเนาะ คราว คราวที่แล้วนะคะ แบบ มันทำง่ายแต่อันนี้มันทำยากค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแฟนบี <laughs> จะมีเทคนิคยังไง เดี๋ยวรอให้แฟนกลับมาก่อนนะคะ เอามากองไว้ตรงนี้ก่อน ทีแรกก็จะทำตัวใหญ่ๆไว้ตรงนี้ไง แต่ว่าหิมะมันไม่เกาะเป็นก้อน โอเค มาเล่นอีกรอบสองรอบก็จะเสร็จ ก็จะเลิกแล้วนะ จะเข้าบ้านแล้ว หนาว เสร็จงานแล้ว วันนี้ ไป <laughs> โทนี่เขาชอบเล่นมากๆนะคะ <laughs> เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็กลับมาแล้วนะ บีก็สอบถามนะคะ แฟนเกี่ยวกับเอ่ออาการของลูกชายนะคะว่ามันมันเป็นยังไงนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มันล้มลงมาใส่รถค่ะ ก็คือรถพังนะคะ ส่วนตัวลูกชายนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะเอ่อส่วนเรื่องเอ่อค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนก็บอกว่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นบริษัทของของประเทศอื่นนะคะ บีก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเสียเอ่อเสียภาษีเสียอะไรกันยังไงนะคะ ก็เลยถามแฟนว่าเธอไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ฉันดูเหรอ เขาก็เลยบอกว่าลืมนะคะ เพราะว่าไปก็อืมมันต้องทำหลายอย่างค่ะ ช่วยกัน แกก็เรียกเพื่อนมานะคะ ให้เพื่อนมาแล้วก็เออมาเรียกรถยกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ คือรถพังนะคะ คือรถต้องทิ้งเลยนะ บีก็ไม่ได้เห็นสภาพนะคะ บีไม่ได้ไปด้วย แต่ก็โชคดีที่คนไม่เป็นอะไรนะคะก็